สวัสดีครับ ก็พบกับผมช่องหนอน Channel ครับ ก็จะมาพูดให้ฟังนะครับ YouTube ผมอะครับ วันนี้ผมได้มีงานงานหนึ่ง เออ มันเป็นสถาน เอยแบบว่า เออผมจะพูดยังไงดีอะก็คือแบบว่า สถานที่เราชอบในโรงเรียน เออ เขาก็ต้องให้เอาไปลง YouTube ทำเสร็จ เออ แล้วคือพวกคุณทำไมต้องมา แสดงความเห็นทำเพื่ออะไร แล้วคุณอ่ะไม่ชอบ แล้วจะเข้ามาดูกันทำไมครับทุกคน ผมไม่เข้าใจอะผมทำ YouTube ก็คือส่วนทำ YouTube สิครับ ใครไม่ชอบก็ไป ผมไม่ว่า ใครอยากดูก็ดูได้ครับ เออ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมได้ แต่ไอพวกที่ไม่ชอบแล้วมาคอมเมนต์ว่าทำเพื่ออะไร แล้วมาคอมเมนต์กันเพื่ออะไรครับ ผมไม่เข้าใจ นี่วันนี้ก็หนึ่งคนนะคลิปผมอะ่ะ แต่ผมไม่เห็นในคอมเมนต์นะ อ่า อย่าให้แจ้งความนะครับ คือผมเป็นคนทำเออเป็นช่อง YouTube เออ ก็ต้องเห็นใจกันด้วยครับ ไม่ใช่มาเออโอ้โห ถ้าช่องผมบิน ใครจะรับผิดชอบครับ คุณรับผิดชอบไหมไอคนที่มาคอมเมนต์ด่าเนี่ย เดี๋ยวผมโดนแจ้งเตือนขึ้นมาทำไงอ่ะทุกคน คือถ้าผมไม่ลงคลิป เออ ช่วงนี้ผมก็จะลงคลิปให้ แต่ทำไมมาคอมเมนต์เพื่ออะไรกันครับ คนไม่อยากดูก็ไม่ต้องดู เออ ผมพูดอย่างนี้เลย ไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรครับ แต่คนอยากดูก็มี แต่คนมันไม่อยากมีแล้วมันชอบหาเรื่องอ่ะ เพื่ออะไรครับ ฮะ ผมถามจริง ก็วันนี้ขอมาระบายหน่อย ไม่ไหวครับ หลาย หลายวัน แล้วก็หลายรอบแล้ว อ่า แล้วก็มีอีกบางส่วนพอพิมพ์มั่วๆมาเนี่ย พิมพ์ทำไมครับ เหงาเหรอครับหึผมไม่เข้าใจพวกพวกคุณเลย ก็ต่อไปนี้เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ ใครไม่ไม่ดูก็ไม่ต้องดู ใครอยากดู ก็มันก็ต้องมีอยู่แล้วคนดูอ่ะ แต่ใครไม่อยากดูก็เลื่อนผ่านไปเลย ผมไม่ไม่ว่า ก็เนี่ยใส่เสื้อตัวนี้เลยเนี่ย ที่ถ่ายคลิปเนี่ยวันเนี้ย วันนี้ใส่เสื้อสี อ่า ไม่ใช่เสื้อสีหนองแคด้วยนะ ของหอวังครับ เออ มีอะไรก็ ส่วนตัวได้ข้องใจกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมลงเลยอ่ะ ผมไม่ทำอะไรทั้งสิ้นครับ เนี่ย ผมลงด้วยอย่างนี้เลย ไม่ตัดไม่ทำอะไรด้วย โมโหครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ผมจับ จับได้แล้วกันครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาชี้แจงให้ดู ว่า ทำไมต้องมีพวกนี้อยู่ด้วยครับ ไม่ชอบคุณก็เลื่อนผ่านไปครับ เออ งั้นนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ